สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับหวยออกวันที่หนึ่งตุลานะครับสถิติย้อนไปนะครับในวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยนะครับเลขนี้เนี่ยออกมานะครับแทบจะทุกๆวันที่หนึ่งตุลาเลยนะฮะจะเป็นในเลขไหนมาดูมารับชมกันนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะฮะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นเพียงแนวทางให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะฮะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะอ่ะถ้าย้อนไปนะครับจนไปถึงปีนะครับปีห้าแปดห้าเจ็ดห้าหกเนี่ยนะครับเลขนี้มีนะครับอ่ะเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับตั้งแต่ในปีนะครับปีอ่าห้าแปดปีห้าแปดงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับออกไปที่ในแปด แปดสอง ห้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ ก็จะมีเนาะปีห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกสาม หกสี่หกห้า และก็หกหกเนี่ย นะครับอ่ะนะครับมาดูสถิติกันก่อนปีห้าเก้านะครับวันที่เฉพาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะก็ออกไปที่ในหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง สามสาม ปีหกศูนย์นะครับออกไปที่ในเจ็ด หนึ่งสี่ ห้าสอง นะครับปีหกหนึ่งนะครับออกไปที่ในหกสี่ สาม นะครับแล้วก็เก้าเก้าแล้วก็ในปีหกสองนะครับออกไปที่ในหนึ่ง เก้าเจ็ดเนาะแล้วก็ ห้าเก้าส่วนในปีหกสามนะครับออกไปที่ในแปด เก้าสาม นะแล้วก็ห้าเก้าอืม ก็นะครับ สองปีติดๆเลยนะออกออกห้าเก้าเนาะหลังๆเนี่ยเก้าเก้ามาเยอะเลยนะครับในปีหกสี่นะครับปีหกสี่นี่ออกไปในที่ในหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะแล้วก็ แปดสามนะครับเนาะอ่ะส่วนในปีหกห้านะครับก็ออกไปที่ในหก หกหกเก้านะครับแล้วก็ห้าศูนย์ อืมเนี่ย หลังจากที่เก้ามาเก้าเว้นนะครับ อันนี้เก้ามานะครับส่วนในปีหกหกนะฮะออกไปที่ในสอง สองศูนย์สองหกหก อืมนั่นแหละนะครับแล้วก็ปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับจะเป็นเลขไหนนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูสถิติแล้วนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลา นะครับ เท่าที่ดูแล้วมี เลขนี้แทบจะทุกๆงวดเลยก็คือหนึ่ง นะครับ ก็คือเก้าศูนย์หนึ่ เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย หนึ่งตุลาคิดอะไรไม่ออก คิดถึงเก้าศูนย์หนึ่งไว้นะครับลองดูว่าจะมีแทบจะทุกทุกงวดไหมนะครับในที่ในเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่ง นั่นแหละนะครับก็ตรงกันกับในปกนะครับปกสลากชุมชนนะครับปกชุมชนนะครับที่ผมเคยใช้ เนาะมักจะมีเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งแต่หลังๆเนี่ยนะครับมันก็เปลี่ยนไปในครั้งล่าสุดเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งไม่มี นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีด้วยเนาะอืม เนี่ยล่าสุดเนี่ยจะมีไหมเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับในปกสลากล่าสุด เป็นปกชุมชนนะฮะ แต่ก็ครั้งที่แล้วมันไม่มาเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับอืมรอบนี้ก็อาจจะมาก็ได้ นะครับนี่ครั้งที่แล้วไม่มาเก้าศูนย์หนึ่ง ก็เหมือนกับในตรงนี้แหละ นะครับงวดนี้ปีหกหกเนี่ยเก้า เก้าไม่มีปีนี้จะมาเก้าหรือเปล่าเนี่ยเก้าเนี่ยสลับ เก้าไม่มาเก้ามา ซึ่งสถิติเนี่ยตั้งแต่ในปีห้าแปด นะครับเนี่ยศูนย์อ่ามาศูนย์เนี่ย นี่ก็มาศูนย์นะครับเนี่ยศูนย์บน นี่ก็มาหนึ่งนะครับมาบน อันนี้ก็มาเก้านะครับมาล่าง และนี่ก็มาเก้านะครับทั้งบนทั้งล่าง และนี่ก็มาเก้าอีกนะฮะทั้งบนทั้งล่าง นะครับและนี่ก็จะเป็นหนึ่งนะก็ มาบน เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ในเก้านี่ก็มา บนนะครับและนี่ก็เป็นศูนย์นะก็มาบน เท่าที่ดูแล้วสถิตินี้ก็ก็มาบนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนาะเนี่ย มาบนเนี่ยมีแค่นี่เนาะเนี่ย ที่มาล่างนะครับ นะนอกนั้นก็บนนะครับ เนี่ยก็แสดงว่าเก้าศูนย์หนึ่งจะมาบนหรือเปล่าหรืออาจจะมาล่างนะครับสมาชิกนี่ก็นำไปพิจารณากัน นะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับในตัวเลขมันก็เกาะกลุ่มกันไม่ไปไหนนะครับอืม เกาะกลุ่มกันไม่ไปไหน ก็คือ อ่ะ นี่ศูนย์คู่กันกับเจ็ด ศูนย์คู่กันกับสอง หนึ่งคู่กันกับสี่เก้าคู่กันกับเก้า เก้าคู่กันกับเจ็ดแล้วก็ห้า เก้าคู่กันกับสาม แล้วก็ห้า หนึ่งคู่กันกับเจ็ด เก้าคู่กันกับหก ศูนย์คู่กันกับสองอ่ะ เนี่ยมันก็วนมานะครับ อืม มีเจ็ดมีหกหกมาสองเจ็ดมาสอง อันนี้เจ็ดมาสองเนาะ ใกล้ๆกันกับสี่กับเก้า อืมก็ก็ก็น่าสนใจนะครับเนี่ย มันก็มีกรุ๊ปตัวเลขที่เหมือนกันนะครับนี่ นี่เจ็ดนี่ก็มาเจ็ดเหมือนกันสอง นี่ก็มีสองเหมือนกันนะนี่ห้าห้า เนาะ แล้วนี่ก็เจ็ด เจ็ดอีกอืม ก็แสดงว่าถ้ามันจะมาอีกห้าก็มา ห้ามาสองแล้วเนาะถ้าเกิดห้ามาอีกนะครับถ้าเก้าจะมาอ่ะเก้า ห้าอีกเอา นะครับแล้วก็ อยู่ในใกล้กับสองก็คงจะเป็นในที่ ไม่สี่ก็เก้าเนาะ เก้า เก้า ก็ถ้าศูนย์จะมานะครับก็ต้องเป็นศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้าเนี่ยอยู่ในกลุ่มตรงนี้นะครับ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเพราะว่าเนาะเนี่ย อ่ะอาจจะเป็นสามก็ได้เนาะ นี่สามมาตัวเดียวโดดๆเลยนะฮะ อ่าสองมาสองหก หกไปแล้วเนาะ อืม สามกับหก อาจจะลองไว้ก็ได้อ่ะนะครับ อ่าเก้าสาม ศูนย์สามหนึ่งสามเก้าหกศูนย์หก หนึ่งหก เนาะ นี่ตัวเด่น อ่ะชอบชุดไหนก็นำไปจับนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีในนี้เลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในเลขที่ออกนะครับในวันที่หนึ่งนะเฉพาะวันที่หนึ่งตุลานะครับติดเลขนี้ไว้แล้วกันนะครับติดเลขนะครับในที่ในเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง เนาะอืม แต่หนึ่งก็มาน้อยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าหนึ่งมาเท่าที่ดูแล้วเนาะ วันวันวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยถ้าหนึ่งมาเนี่ยหนึ่งก็ไปบนนะ เนี่ยไม่มีมาล่างเลยนะครับ เนี่ยอืมถ้าหนึ่งมานี่ก็ ซื้อติดไว้บนนะหรืออาจจะติดไว้ในหลักร้อยก็ได้ นะครับ เนาะ ก็ศูนย์ศูนย์มา ศูนย์ก็ไปทั้งบนทั้งล่างเนาะ อ่าอันนี้ด้วยเนาะ อ่านี่ต้องหกกับห้า ห้ามาซ้ำสามแล้วเนาะ หนึ่งสองสาม ตัดออกเนาะหลายโพด อ่าตรงหล่นตรงไหนไหมเนี่ย สามกับห้า ซ้ำมาสองสองก็สี่ก็น่าจะเป็นสี่สี่ไม่สี่ก็สามนี่แหละ นะชุดนี้ ก็ถ้ามันเยอะไปนะฮะถ้าชอบเด่นศูนย์ก็เน้นเฉพาะศูนย์ก็ได้นะครับถ้าชอบเก้าก็ซื้อเฉพาะเก้านะครับถ้าชอบเด่นหนึ่งเนี่ยก็ซื้อไปเฉพาะหนึ่งก็ได้ นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครอยากได้ในสูตรไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับนั่นแหละที่ผมบอกว่านะครับที่เคยใช้เนาะที่เป็นปกชุมชน นะฮะมักจะมีเก้าศูนย์หนึ่งนะแต่ปีนี้นะครับปีนี้ก็อาจจะ ไม่แน่ไม่นอนนะครับเนาะปกชุมชน เก้าศูนย์หนึ่ง มันก็ไม่มีแค่สองงวดเองเนาะ เนาะ งวดมีนาแล้วก็กันยาเนาะอืมซึ่งกันยาเนี่ย มันก็ไม่มีเก้าศูนย์หนึ่งเนาะก็แสดงว่า ครั้งก่อนไม่มีเก้าศูนย์หนึ่ง ถัดมานี่แหละนะครับมันจะมีเก้าศูนย์หนึ่ง ในปกชุมชนมีไม่มีมาไม่มาออกไม่ออกนี่ รอลุ้นกันนะครับวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ก็จะเป็นสถิตินะฮะสำหรับเลขออกหนึ่งตุลาคมนะครับชอบซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ